นี่คือฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ที่ผมปลูกไว้ ยี่สิบแปด วัน ตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วครับ ตอนนี้เขามีมีดอกครับ ผมจะต้องเด็ดดอกออกครับ เพราะต้นเขายังเล็กอยู่นะครับ ผมจะต้องเด็ดเด็ดดอกตัวนี้ทิ้งครับ ที่เขาเริ่มมีดอกก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับ เพราะต้นเขายังไม่พร้อมนะครับ ฝรั่งไส้แดงนะครับ หงเป่าสือครับ ต้นนี้ก็หงเป่าสือนะครับ ผมต้องเด็ดทิ้งให้หมด เขายังไม่พร้อมนะครับเนี่ยนะครับดอกนี้ครับต้องเด็ดทิ้ง แล้วต้นยังเล็กอยู่นะครับ แต่ก็ต้องเด็ดดอกทิ้ง นี่ครับหงเป่าสือเหมือนกันนี่ก็ต้นหนึ่ง นะครับ ก็ต้องเด็ดดอกทิ้งให้หมด เพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะไว้ผล ดอก ทิ้ง ตัวนี้ก็เป็นกิมจู อันนี้ต้องเด็ดเหมือนกันครับ มีดอกใจแล้วด้วย นี่ครับ เด็ดทิ้งหมดครับ กิมจูเขาจะใบเล็กๆครับ อันนี้หงเป่าสือครับหงเป่าสือเขาจะใบ ใบเขาจะหนาๆงอๆ ใบจะใหญ่ อันนี้ต้องเด็ดทิ้งครับ นี่ เด็ดทิ้งหมด แต่เสียดายอยู่นะปลูกมาได้หนึ่งเดือนแล้วก็มันเขามีดอกแล้วไงต้นเขายังเล็กอยู่นี่ครับดกหงเป่าสือ ฝรั่งไส้แดง เด็ดทิ้งหมด ตัวนี้เป็นกิมจูแต่ตัวนี้แปดเดือนตัวนี้ บ้าใบครับไม่มีลูก เขาเรียกฝรั่งบ้าใบ แต่ดกมากเป็นพุ่มเลยครับ ตัวนี้กิมจูตัวนี้ลำต้นเขาใหญ่แล้ว อันนี้ไว้ได้ อันนี้ไว้ได้ อันนี้ก็กิมจู กิมจูต้องอันนี้ต้นเล็กต้องเด็ด เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ครับแป๊บเดียว ปลูกง่ายกิมจู หงเป่าสือจะปลูกยากกว่า เด็ดทิ้งให้หมด ตัวนี้พระเอกของเราครับ หงจุนสือครับไม่ใช่หงเป่าสือนะครับอันนี้ฝรั่งไฟแดงอันนี้จะรสชาติอร่อยกว่า อันนี้ก็จะดกมาก เต็มเลยครับนี่ หงจุนสือครับ เด็ดทิ้งหมดเลยครับ ยังไม่พร้อมพร้อมจะไว้ผล อันนี้ ให้บวบ ตัวนี้ก็เป็นกิมจูครับตัวนี้ดก นี่ขนาดห่ออันนี้ห่อรอบที่สองแล้วเขาก็ยังมีมีผลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดกมาก อันนี้ก็กำลังมีดอกครับ ดก ดกมาก วันนี้ก็ยังไม่เต็มเลยครับเนี่ยครับผมก็มาเติมทุกเช้าทุกเย็นคลองก็ยังไม่เต็ม บรรยากาศยามเย็นครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคมผมสวัสดีนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ